เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปลิงเล่นของครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับผมวันนี้นะฮะเรามาแกะการ์ดกันนะครับผมนะนี่นะครับเป็น Shiny Treasure อี เอ็กซ์ นะครับนี่เราแกะกันทั้งหมดวันนี้สี่กล่องนะครับนี่นะครับผมเออมาแกะกันเลยนะครับสี่กล่องวันนี้นะครับ ก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะทุกคนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการกดถูกใจ subscribe นะครับเออฝากไว้ด้วยนะเออช่วยกันหน่อยนะฮะ <laughs> แกะกันเลยนะครับผมนะตัวแรกนะฮะเออจริงๆต้องใช้คัตเตอร์ตรงนี้นะครับเอ่อหนึ่งกล่องอันนี้นะครับผมมีหมดสิบซองนะครับผมนะอ่านะครับนี่นะหนึ่งกล่องมีสิบซองนะฮะโดยหนึ่งซองก็มีสิบใบป่ะอันนี้เป็นการ์ดพรีเมียมนะครับ premium box เขาเรียกอย่างนี้แล้วกันเนาะชุดแบบว่าหรูหรามาเห่านะในช่วงปลายปีนะจะออกกล่องอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะรวมพวกของใช้นะครับผมทั้งปีมาเลยนะครับผมนะอ่าอะไรประมาณนี้นะครับมาทุกคนครับผมนะเราแกะกันเสร็จแล้วนะครับทั้งสี่กล่องนะครับผมเออเมื่อกี้หยุดอัดเองอีกแล้วเออสุดยอดเลย มือถือผมเป็นไรวะเนี่ยช่วงนี้ <laughs> ขออนุญาตวางไว้ก่อนนะฮะ ทั้งสี่กล่องนะครับมันเป็นแค่เอ่อหนึ่งกล่องมันมีสิบซองใช่ไหมแล้ว มันก็ไม่เยอะนะครับดังนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าตัดไปเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับผมขออนุญาตไปอย่างนี้เลยนะครับทีละหนึ่งเลยนะฮะเออผมขออนุญาตนะเอาซองเข้ามาก่อนนะฮะซองมาแล้วนะครับผมนะใครอยากเข้าเข้าได้นะฮะ <laughs> ซองใส่การ์ดนะครับเออเข้าได้นะครับแบรนด์ไหนก็เข้าได้นะครับผมมามาเลยนะครับมาตัดกันเลยนะครับผม ทีละหนึ่งซองแล้วก็ดูไปกันเลยแล้วกันนะครับมันไม่เยอะนะครับผมนะแล้วก็นี่นะครับมีแบบสอบถามนะครับผมใครที่มือว่างนะช่วยกันกรอกนิดนึงนะต้องการอะไรนะเราจะได้แบบว่าได้สิ่งที่เราต้องการกันแบบว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะสำหรับการ์ดของโปเกมอนนะฮะ มาดูกันนะครับผม ฮาเนโกะนะฮะ ครูตง โปจิแล้วฮัตซัมครับผม โซเบรด โอ้เวลคาโมอันนี้เป็นฟอยล์แบบวิบวับนะผมจะเก็บให้ครบทุกอันเลยนะฮะแล้วก็ อี เอ็กซ์ ตัวแรกนะคิลาฟลอร์ อี เอ็กซ์ นะฮะจดหมายให้กำลังใจการ์ดธรรมดานะครับผมคิริคิซันและ ลูคาริโอนะครับผมไม่มีอะไรเลยอันนี้อันนี้เรียกว่าเกลือนะฮะ <laughs> เอออันนี้คือซองเกลือจัดเลยนะครับผม มา อันต่อไปนะครับผมมาฟับอูมีดิกด้าครับผม เอเลซัน คานุจัง เมตามอนครับผมสโกวิลเลนนะฮะ เอ่อฟอยล์ธรรมดาวิบวับระยิบยับนะฮะโคลิงนะครับผม นะฮะแล้วก็ฉงเจี้ยน อี เอ็กซ์ นะฮะ ใจรัดแข็งเป๊กนะครับผมเสน่ห์ของซาคากิแล้วก็คาปิกอนครับผม โอ้เปิดไปด้วยซองเกลือสองซองอะนะ <laughs> ธรรมดาที่ไหน เออ เกลือเกลือนะครับผม ปั๊บ เวลคาโมะครับ อยากจะได้ God Pack โชว์ทุกคนจริงๆเลย ป๊อปโปครับผม ยูเกลเลอร์ ลาฟิเซียครับผม เอนเต้ โอ้โห ยาโดรัน shiny นะครับ shiny กล่องหนึ่งน่าจะมี สามถึงสี่ ใบนะครับผมนะ แล้วก็พูลินนะ shiny นี่เป็น rate พิเศษนะฮะ มีเอ่อ สามถึงสี่ อันนะ และในความพิเศษของ เอ อาร์ นะครับ มันเป็น shiny ด้วยนะครับผมชุดนี้นะฮะ พูคูลิน อี เอ็กซ์ นะฮะ ลูกโป่งยักษ์นะฮะ ผ้าคาดหัวสู้ตาย แล้วก็อิคเนซุมินะครับ มา ซองต่อไป ซองนี้จะสังเกตว่าไม่ได้ฟอยล์วิบวับนะ เพราะว่าถ้าได้ตัวของ shiny หรือว่า เอ อาร์ เนี่ยครับ มันก็จะมาแทนฟอยล์วิบวับไปนะฮะ เฮ้ย เหมือน God Pack เลย ไม่น่าใช่ <laughs> เนียวฮะครับผม ชิรูชูรู ฮิโตคาเงะครับ เดคานุจังครับผม เคียวจิโอน น่าจะเป็นฟอยล์วิบวับนะฮะ ปั๊บ โอ้โห ไม่ใช่ครับผม พีเจียน <laughs> นี่ค่อนข้างเกลือนะ ได้พีเจียนนะครับผม ไม่ได้ใช้นะครับผม มันใช้แค่ตัวของป๊อปโปแล้วก็พีจอร์ดนะ <laughs> มาตัวนี้เกลือเลยครับผม ลาโบนนะฮะ นันจโม่นะดีนะเนี่ย ลูนัสอินจี้ แล้วก็เคนตารอสพันเดียนะครับ โอ้โห อันนี้ดีมากเลยนะ ได้ตัวนี้มาถือว่าค่อนข้างแบบดี ปั๊บ โมโนคุราเกะ พันเดียอุป้า เคียวจิโอนนะฮะ เออ ยูกิโนโอ ยามิรามิ บิลิลิดามะครับผม ไม่ซ้ำนะฮะ แล้วก็เวนิวัน อี เอ็กซ์ นะฮะ นักเรียนในพันเดีย ลูกอมประหลาด แล้วก็ซาฟโกนะครับ ขอ God Pack หน่อย ปั๊บ ไม่ได้ครับผม ถ้า God Pack ข้างหน้านี่จะรู้เลยไหมครับ รู้สึกนะฮะ โบรอน พาโม แมนคีครับผม อิลูกาแมน โอ้โห อันตาแล <laughs> มีไรดอน อี เอ็กซ์ ครับผม มาแทนฟอยอันนี้เลยนะฮะ ยูเกนเลอร์นะครับ ฟูดิน โห มาคู่กันเลยนะ นะฮะ รีเวอร์ซัลอินจี้นะ โอ้ยอินทิเตอร์นะ แล้วโมโตคังเงะนะ ขออนุญาตใส่กันเลยนะครับ หนึ่งซองนะครับผม ยู อาร์ ยู อาร์ ออกอ่ะ สุดยอดครับ โอ้โห ดีจริงนะฮะ ตกใจเลยนะครับ ไม่ใช่ SR นะครับ ไม่ใช่ เอส เอ อาร์ นะครับ ยู อาร์ เลยนะครับผม โคตรดีนะฮะ ซองนี้ไม่น่าจะมีอะไรเลยหรือเปล่า หมายถึงกล่องเนี้ย <laughs> ยู อาร์ ออกมาแล้วนะครับ ปั๊บ นามิอิลุกะ โดโด แคปไซกิครับผม โวโทลอส ลูจาบู เฮ้ย เอ อาร์ แม่เจ้า อ่าไม่ใช่ <laughs> นิวล่านะครับผม โคเรดอน อี เอ็กซ์ ปีหนีฟรีนะฮะ เน็กเลอร์ แล้วก็คลามิงโก้ครับผม เหลือ shiny อีกตัวหนึ่งนะแล้วนอกนั้นก็น่าจะเกลือนะครับผมเพราะว่าผม ไม่รู้ว่ากล่องนี้เป็นไงแต่ปกติ ยู อาร์ จะไม่ออกเบิ้ลกับอะไรนะฮะ ฮิโตเดมันครับ บิลิลิดามะ เนทีอุ้ยขออนุญาตแยกไว้ได้ปะ <laughs> คำสั่งบอสฟอยฮะเคลฟี่ เอ้ย ได้ เอส เอส อาร์ อีกเหรอ ยังจะได้อีกเหรอ โอ้โห โอ้โหแล้วได้ฟอยวิบวับอีกครับผมโอลิเนียวนะฮะ เพลิเปอร์แล้วก็เปปเปอร์โอ้โหเปปเปอร์อีกใบหนึ่งโคตรดีเลยว่ะได้ทั้งเปปเปอร์ได้ทั้งนันจโมเลยนะฮะ เอส เอส อาร์ นะครับนี่คือ SR อีกใบหนึ่งนะครับแต่ว่าได้ใน rate ของ shiny นะครับผมนะงายักษ์ อี เอ็กซ์ ครับผมก็ค่อนข้างเกลือแหละ <laughs> เออค่อนข้างเกลือแหละนะแต่ว่าก็เออก็ยังดีก็ยังดีนะครับเบิ้ลมาก็ถือว่าโอเคแล้วปะนะครับผม เคซี่ครับออนแบท จีโอชมู งานวิจัยครับผม ยาโดลัน โอ้โหไม่ได้แล้วครับ เอ อาร์ นะได้ตัวนี้แทนนะโอ้ได้ดอนอีกตัวนะฮะ เคนทาลอสนะฮะเกาะหุ้มหน้าอกหินแล้วก็เพอร์ฟูตงนะอันนี้น่าจะโคตรแห่งโคตรเกลือแล้วฮะไม่ต้องแกะก็ได้แต่จริงๆ <laughs> ปั๊บยาดองนะครับผม คาโมเมะ คาโบสตินเดอร์ครับโดโดริโอ นะฮะโยคุบะริสึวิบวับนะฮะเปาเจียนอีก art หนึ่งนะครับผมความสามารถเดิมมาฟิทีฟ มาเนเน่แล้วก็คันเบ็ดครับผมค่อนข้างดีนะฮะโอเคครับผมกล่องแรกก็ประมาณนี้นะฮะโอ้โห ให้ไอ้นี่โคตรเยอะเลยครับผม อาร์ อาร์ เยอะมากอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าใบครับผมนะเราโชคดีได้เบิ้ลมานะฮะแล้วก็อันนี้ก็เยอะอย่างที่เห็นเลยนะครับผมแล้วก็ฟอยล์วิบวับเนี่ยปกติจะมีอย่างละหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมฮะแปด เก้า สิบนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับอันนี้มาแทนตรงนี้เนาะนะครับผมกล่องแรกประมาณนี้ขออนุญาตเอ่อเก็บไปก่อนนะฮะ มาต่อกันไวๆเลยนะครับกล่องที่สองนะครับผมเพราะว่าผมกำลังทำงานแข่งกับเวลาอยู่ ผมชาร์จแบตไว้ทำไมแบตไม่เข้าไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ อยากได้ God Pack ครับขอ God Pack โชว์หน่อยฮะ shiny ใหญ่นี่ก็ถือว่าต้องถือว่าโชคดีแล้วใช่ไหม <laughs> ปั๊บแควกซ์ ป๊อปโปโอ้ดีครับ มีฟีฟสเตนเดอร์ครับ ฮูคูลิน คุณไซฮานะไม่ซ้ำครับสุดยอดนะฮะมาสเคอร์เนีย อี เอ็กซ์ นะครับผมโปเกมอนลีกไทไคเดนแล้วก็เทอราปีเอเนจีครับ ปั๊บนะมีอิลูกะครูตง คานุจังนะฮะโซเบตซ้ำนะฮะสตาร์มี่ไม่ซ้ำปั๊บ ไชนี่โอเคครับโบโลโลไม่ซ้ำนะครับผมอิคิริงโกะดีครับปีหนีฟรีนะครับผมกาเบล ไคเดนครับผม อุ้ยซองนี้แปลกๆนะ หมายถึงไอ้รอยพับแปลกๆ <laughs> เหมือนจะโดนเบียดมานะครับผมเฮ้ยทำไมมันดูเหมือน God Pack เลยวะทำไมมันดูแน่นทั้งอันเลยเนี่ย หมายถึงสัมผัสด้านข้างอะ ปั๊บไม่ใช่แล้วฮะ นาสโนคุสะออนแบท แมนคีแต่ผมว่าอันเนี้ย SR นะครับสโก วิลเลน โอ้ไม่ใช่แล้วครับฮัตซัมนะครับคาบิกอนวิบวับระยับตานะฮะติงลู่ อี เอ็กซ์ นะฮะ พันเดียเคนทันลอสนะฮะสตูดิโอฝึกซ้อมและครามิงโก้ อ้าวนี่ไม่ใช่ปีกสามัคคีนะเป็นรวมตัวฉับพลันนะฮะ มา ปั๊บ โมโนคุราเกะครับ โคโมเมะโอ้ยเนทีอีกใบหนึ่งครับเมื่อกี้ไม่ได้เนทีโอเลยเหรอ <laughs> ใจร้ายเอนเต้ครับผมเมตามอนโอ้โหมาแล้วมาไวด้วย เอส เอส อาร์ ครับผมปั๊บอู้ยคิริงโกะ shiny นะครับดีเลยฮะแล้วก็ทาริงกูรูไม่ซ้ำนะฮะ ชาริทัสสึพระคาดหัวสู้ตาแล้วก็เพอร์ฟูตงนะขออนุญาตนะครับผม คิริงโกะเก็บก่อนนะ เอส เอส อาร์ นะฮะทุกคน ขออนุญาตเก็บแค่นี้ก่อนนะแต่พวกฟอยล์ทั้งหมดนะผมไปใส่ซองอยู่แล้วนะดังนั้นนะครับผมนะสปอนเซอร์ซองเจ้าไหนจะเข้า <laughs> เข้าได้นะเออเข้าได้นะครับผมหากันตรงนี้แหละนะครับเออ ปั๊บไม่ได้แล้วครับผมเซบิเอะ บิลิลิดามะ คิราเมะเคียวจีโอนครับผม ปั๊บลาเฟเซีย ออกมาเป็น ฟอยวิบวับโคมาทาน่าไม่ซ้ำดีต่อใจครับผมลาวโบนนะฮะคาบิกอนเกาะแล้วก็ อิคาเนซุมิครับมาต่อไปเลยนะครับไปกันไวๆนะฮะขอยัดตัดไปเลยได้ปะเออมันไวกว่านะครับผม มาครับผมแปลกๆอีกแล้วปั๊บไม่ใช่ครับผมโบลอน โอลาฟทีฟ ฮิโตคาเงะ งานวิจัยครับผม ยาโดรันแล้วก็ไชนี่ปั๊บเคซี่ครับ <laughs> เกลือ คิราฟลอร์โอ้กูคืนพิเศษครับเพลิเปอร์แล้วก็อาหารเหลือครับผม ยู ไอ อีกอันได้ป่ะ ยู ไอ อีกอัน <laughs> ความร่วมมือนะฮะ ฮาเนโกะ พันเดียอุป้า โปจิ คำสั่งบอสครับผม เคลาฟี่และฟอร์วิบวับจีโอซึมู พันเดียโดโอ อี เอ็กซ์ ครับผมพาจิรัสสึแล้วก็อู้ Electric Generator แล้วโปทาวการเล่นนะครับที่ผมดีใจนะถึงถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็น rarity อะไรแต่มันใช้เล่นนะครับ ปั๊บเนียวฮะ วากาเนสุเออแปลกๆนะแปลกๆนะ แปลกๆนะ คาโบ โวโทลอสไม่มีอะไรแล้วครับลูจาบู ปั๊บ มินิฟอู้พิเจียน อี เอ็กซ์ ครับผม พันเดียเคนทารอสสายลัดแล้วก็นักเรียนนะฮะ คือเมื่อกี้ได้ดอนอันนี้ได้พีเจียส <laughs> เล่นด้วยกันนะฮะสไตล์ครับผมชิลูชูลู ฮิโตเดมันอิลุกาแมนครับ ยูกิโนโอธรรมดาครับผม ฮิราฮินะโอ้มาคู่กันเลยฮะเควสพัตต้า อี เอ็กซ์ นะครับฮุไซฮานะแล้วก็มาฟิทีฟแล้วก็กระเป๋าของเนโมครับ ปั๊บไม่ได้แล้วครับผมลูคาริโอเอเลซัน ลาดโอ้โหอันนี้เกลือนะเนี่ยอันนี้กล่องเนี้ยเกลือจัดเลย <laughs> เฮ้ยยังเหลือ S ที่เป็น shiny นะฮะยามิรามิเดคานุจางและ อูมิทีโอ <laughs> ออเวิร์นโหนี่เกลือจริงอู้ได้เนทิโออีกใบหนึ่งครับผมเพิ่งได้คู่เดียวเองก็ค่อนข้างเกลือนะฮะบอกตรงๆนะครับผมอันนี้นะได้ SR เอส เอส อาร์ ใบเดียวนะครับนอกนั้น ไม่มีอะไรดีเลยมีพีเจียสนะนอกนั้นไม่ได้เลยครับ ฮีนโกอีกใบนะ นะครับผมส่วนฟอย ฟอย มันไม่ค่อยมีอะไรดีอยู่แล้วเนาะนะครับผมมีเมตามอนเล่นได้นะ ฟอยวิบวับซ้ำกับกล่องที่แล้วบ้างไหมนะ จำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอ่ะขออนุญาตซ้อนซ้อนนะฮะส่วน shiny นะครับไม่ซ้ำนะครับผมนะกล่องที่สองเรียบร้อยครับกล่องที่สามลุยกันต่อนะครับผมขออนุญาตตัดก่อนหมดเลยแล้วกันผมว่ามันไวกว่านะครับเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ มาสิบซองเหมือนเดิมนะครับ ลุยกันนะครับผม ฟับ อยากจะโชว์ God Pack นะบิลิลิดามะครับผมคิราเมะโมโนคุลาเกะ กุเรนอามา ภูคุลิน มาเลยเหรอไม่ครับผมนักเรียนพันเดียนะฮะโคไลดอน อี เอ็กซ์ ลูกโป่งยักษ์ซาฟโกและจดหมายให้กำลังใจครับปั๊บคาโมงเมะ เนทีอีกใบหนึ่งเนทีโอมาน้อยเกินนะฮะนาสโนคุสะมาลูไมครับผมงานวิจัยอู้เนทีโอ้โหลิซาดอนนะฮะ สามใบนี้ไม่มีอะไรดีนะครับนี่ นักเรียนในพันเดียบันเชลแล้วก็โบตันนะครับผมโบตันนี่ก็เล่นได้อยู่นะเพราะว่ามันเป็นมอนพื้นฐานนะครับช่วงนี้มอนพื้นฐานเก่งนะครับผมปั๊บโดโดครับ ฮิลาฮินะ แคปไซจิ โดโดเกซัน โบโรม นาโนกุสะ ลิคุรุลาเกะไฮเปอร์บอลครับผมมาฟิทิฟแล้วก็มาเนเน่เฮ้ยไฮเปอร์บอลเพิ่งมาเลยเนี่ยปั๊บโคมาทาน่าครับ คอเล็กเล คุนุกิดามะ ยาโดรันครับผม โอลีวา โอ้โห เนียวโรเต shiny ครับ ไม่ซ้ำก็ดีแหละ เซอร์ไนท์นะผมเล่นได้อยู่บ้างนะฮะ คันเบ็ดชั้นยอด เคนทารอส แล้วก็เกาะหุ้มนะครับ ปั๊บ พีเจียน มาทำไม ลิซาโดะ อันนี้ดีนะครับ ยูกิคาบุริ โวโทลอส เดคานุจัง shiny อีกอันธาตุไฟ ฮิโตคาเงะได้หรือไม่ ฮิโตคาเงะ โอ้โห เคนทารอส อ่ะ ต่อสู้ทั้งนั้น <laughs> เรียบร้อย แตกหมดแล้ว วิไลดอนนะ เบอร์ฟูตง อาหารเหลือ แล้วก็เพอร์ดิเปอร์ ไม่ต้องเปิดต่อก็ได้นะเงี้ย <laughs> เหลือเลทพิเศษใบหนึ่งนะครับ วัคเนซุมิครับผม พาปิมอจินะฮะ สไตร์ เคียวจิโอน โซเบต เกาะหุ้มแบบวิบวับนะฮะ เปาเจียนครับผม เปปเปอร์ ฮู้ทำไมการ์ดมันหนาแปลกๆ ปีนะฮะ แล้วก็เน็กเลอร์นะฮะ
มาครับผมซองต่อไปนะฮะปั๊บ
ปิกาชูนะฮะ อยากได้แบบฟอยล์จังเลยนะครับผม เมื่อกี้หยุดอัดซะงั้นนะ โปเกเตอร์ครับ เซลโก มิกาลูชา มิมิคิว ปีนี่ ฟี ฟูดินครับผม คามิงโก้ ริเวอร์ซันเอเนจี โอ้ อิเล็กทริกมาทุกกล่องเลยวะ ดวงดีจัด ฟึบ ออนแบทครับผม แมนคี นามิอิรุกะ โคโนโยซารุ คำสั่งบอสครับ S โอ้โห เอส เอส อาร์ ปั๊บ โอ้โห ยังเกลือ <laughs> โคตรเกลือ <laughs> บีสกอร์ดนะครับ ฟูบาไลแล้วกู้คืนพิเศษนี่เกลือแบบโคตรของโคตรของโคตรโคตรเกลือ <laughs> เอส เอ อาร์ มาไม่ได้เหรอ ทำไมมันเป็น เอส เอส อาร์ มาเลย กูตรงเดคานุจังครับ แควกซ์ เพอร์มอดครับผม สโกวิลเลน พีเจียนแบบวิบวับปะ ใช่ครับผม ฮูคูลิน อี เอ็กซ์ อูมิทีโอ เครื่องรางนะฮะ แล้วก็ทาลิงกูรูนะฮะ ปั๊บ ป๊อปโปครับ มินิฟ อูมิดิกนา เอนเต้ครับ ลาฟิเซีย ไมเบิลครับผม อันนี้ซ้ำจำได้นะฮะ เวนิวัน อี เอ็กซ์ ยามิคาราสึ โบทาว แล้วก็พาจิริสึนะครับ เกลือไม่ได้แม้กระทั่งน้องเนทิโอนะฮะ เกลือจริงอันนี้เกลือจัดๆเลยนะครับผม เกลือ เกลือเกิน เกลือเกิน <laughs> กล่องสุดท้าย ท้ายสุด ขอดีๆหน่อยครับ ตัดเลยนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับผม ขอ God Pack โชว์หน่อยได้ไหมฮะ ลิซาดอน เอส เอ อาร์ ก็ได้เอา <laughs> ปั๊บ โอ้โห โคเกเตอร์ครับ โฮชิการิสึลาดครับผม โบโลโลม โดโดเกซันนะฮะ แล้วก็ฮิโตเดมันซ้ำครับ ฟูดิน นักเรียนพันเดีย บันเชน แล้วก็โบตันนะครับ กล่องแรก ซองแรกยังไม่มีอะไร ไม่ใช่กล่องแรก ปั๊บ เนียวโลเต โคมาทาน่าครับ ฮิราฮินะ มิคาลูเกะ ลาเฟเซีย ไชนี่ เฮ้ย ปิกาจูปะเนี่ย ปิกาจูนี่เด็ดอยู่นะ เหมือนจะเป็นธาตุสายฟ้าครับผม ปั๊บ โอ้โห เอเลซันเหมือนจะซ้ำด้วยนะเนี่ย <laughs> ซ้ำไหมอู้ยลิซาดอนอีกใบครับผม ลูกโป่งยักษ์ ซาฟโก แล้วก็จดหมายให้กำลังใจครับ ปั๊บ กอดแพ็กอยู่ไหน กอดแพ็กอยู่ไหนฮะ <laughs> ฮาเนโกะ รูตง โปจิ เบลาคาสุ เพอร์มอด เปปโอ้ยเปปเปอร์ยิบยับนะ มิไรดอน เทอราปีเรจี้คิริคิซัน โมโตคาเงะครับ โมโตโทคาเงะ เออ โทหายไปไหน อูมิดิกด้าครับผม เอเลซัน คานุจัง ผูคูลิน เฮลัชเชอร์ โอ้โห SR อีกแล้ว ไม่ได้ SR เลย ขอเบิ้ลหน่อยได้ไหมเนี่ย ลิซาดอนครับ ขอร้อง ขอดูธาตุหน่อย โอ้โห พืชมาแต่ไกลเลยหรือเปล่า พืช <laughs> ไม่เอาโฟโลทอนแล้วนะ โอ้ย เควสพัตต้า อุ้ย เนทีวิบวับครับผม ไทยไคเดน เอ้ย ไคเดน สำนักงานโปเกมอนลีกนะฮะ แล้วก็เอามาเลยไทยไคเดนพูดปุ๊บมาปั๊บเลย บ้าเอ้ย ถือว่าไม่ซ้ำก็โอเคแหละ แต่ก็มาดีกว่านี้ก็ได้นะ <laughs> เวลคาโม ป๊อปโป ยูเกลเลอร์ เซเกฟ โคโนโยซารุ วิบวับ พันเดียเคนทารอสครับ อู้ มิวเพิ่งมาเลยเนี่ย คามิงโก้ ปี แล้วก็กาเบลครับ อันต่อไป ขอเบิ้ล SAR หน่อยครับ <laughs> เหนียวฮะ ชิรูชูรู ฮิโตคาเงะ มานิวล่า โอ้ เมตามอน เฮ้ย สายฟ้าอีกแล้วอ่ะ พิกาจูนะครับ มันมีพิกาจูไม่ใช่หรอครับ ไชนี่อ่ะ โอ้โห ไม่น่าใช่ มีกระลงกระลัน ปั๊บ โอ้โห มาคู่กันเลยอ่ะ <laughs> งายักษ์ อี เอ็กซ์ โบราณนะครับผม เพอร์ฟูตง พันเดียเคนตารอน แล้วก็สตูดิโอฝึกซ้อม มาคู่กันเลยอ่ะ <laughs> โมโนคุราเกะ พันเดียอูป้า โคจิโอล ฮากาด็อก ฮัตซัม ปั๊บ โปจิ ซ้ำหรือเปล่าไม่รู้ เปาเจียนนี่ซ้ำและ อิคาเนซุมิ ชาริทัตสึ แล้วก็ผ้าคาดหัวสู้ตายครับ ขอเบิ้ลหน่อยครับ SAR ครับ เบิ้ลมาหน่อยฮะ มันเบิ้ลได้ครับผม โบลอน พาโม แมนคี มิมิคิวครับผม โอโดริ โดริ วิบวับนะฮะผม ชิกาโลโค ติงลู่นะฮะ เมชชีนนะครับผม คาบิกอน แล้วก็เกาะฮะ ซองรองสุดท้าย นามิอิลุกะ โดโด แคปไซจิ โซเบตครับผม มิกาลูซ่า โอ้ ฟูวันเต ออเวิร์นะฮะ กระเป๋า แล้วก็ อู้ โคตรดีนะฮะ ทากิงกลูและเนทิโอ ใบที่สองจากสี่กล่อง <laughs> ออกยากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ ฮิโตเดมัน บิลิลิดามะ เนที เดคานุจัง เคียวจิโอน ไมเบิล ไทนี่อันสุดท้ายนี่เองมันจะเบิ้ลได้ไงนะครับ ปั๊บ ยูกิโนโอ เซอร์ไนท์นะฮะ แล้วก็เกลือนะครับผม <laughs> โอเค ได้ใบที่อยากได้สองใบเอง ก็คือน้อง เอ่อ เนทิโอนะครับ อยากได้สี่คู่นะครับ ได้มาสองคู่ สามคู่ สองคู่กับอีกร่างหนึ่งอีกสองสามตัวนะฮะ มาขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะฮะ ได้สอง สี่ ลื่นอ่ะ หก แปด เก้า นะฮะ อันนี้สามอันอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ฟอยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะฮะ ต้องได้เจ็ดอันนะครับผม ฟอยวิบวับนะ เจ็ดอัน ส่วนอันนี้ก็ ก็เยอะอ่ะ กล่องละสองนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า หก เจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ นะครับผม อันนี้คือเกลือนะฮะ นี่กล่องที่สี่ใช่ป่ะ นี่กล่องแรกที่เราได้มิไรดอนกับนี่รับเบิลนะครับ นี่จะเหลือ สอง สี่ นะครับ หก แปด เก้า เอ้า ไม่หายไปหายนี่เหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อ่า อันนี้หายไป อันนี้ถือว่าดีมากนะครับผม ใช้นี่สามตัว อันขออนุญาตอันนี้สั้นลงหน่อยนะฮะ เอาไม่เป็นไรหรอกนะ ฟอยหลุดขอบช่างมันเนาะ โอเค ฟอยหลุดขอบช่างมัน <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ แล้วก็ โอ้โห สตินเดอร์ซ้ำอ่ะ ไอเอเลซันเนี่ย ใช่ไหม ผมจำได้เห็นไหม ตัวเดียวกันใช่ไหม ใช่ฮะ แล้วก็ฟอยวิบวับนะ เจ็ด รู้สึกฟอยวิบวับจะได้ไม่ซ้ำเท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้นี่ไม่ซ้ำ ขออนุญาตซ้อนแล้วนะครับผม เออ อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ โอเค ฟอยนะฮะ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็นี่ก็ต้องเก้าตัว สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะนะครับ ขออนุญาตเรียงกันเลยนะครับ นี่มันเก้าเท่ากันเนาะ นะ แล้วก็อันนี้ก็เจ็ดนะครับผม ใช้นี่หนึ่งใบนะฮะ ใช้นี่ใหญ่ เอส เอส อาร์ นะครับ นี่ซ้ำน้อยนะ เอาจริงผมว่า เพราะว่ามันจริงๆมันมีทุกใบเลยนะครับ อันนี้ฮะ ที่ไม่ใช่ตัวของ เอ่อตัวการ์ดที่มันเป็น SR นะครับเนี่ยมันมีทุกใบเลยนะผมจะเก็บไปครบอยู่นะนี่ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะ เหมือนกันนะฮะ rate เดียวกันนะครับผมเจ็ดใบขออนุญาตนี่แล้วนะนี่ก็ยี่สิบเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบนะครับ ใช้นี่สามตัวนะครับอันนี้ไม่ซ้ำกันนะครับได้เนทีมาถือว่าค่อนข้างดีแหละนะครับอันนี้ก็เก้าใบนะครับผม น่าจะครบแล้วนะผมว่าเออมันมีบางหน้าที่เราไม่มีมันก็น่าจะมาหมดแล้วอะคิดว่านะแล้วก็โคตรเกลือ <laughs> ยังดีนะได้มิไรดอน อี เอ็กซ์ มาใบหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวของ ยู อาร์ นะครับเออปลอบใจผมได้นิดหน่อยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะน้อยก็ตาม <laughs> สำหรับคลิปอย่างนี้นะเออสปอนเซอร์ด้านซองนะหรือว่าจะเป็น playmat นะครับผมนะเออนะครับ top loader นะครับเข้าได้หมดเลยนะครับผมนะ <laughs> ยังไงก็ติดต่อมาได้นะผมทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะครับนะคืออยากสปอนเซอร์อะไรมาคุยกันได้นะครับผมนะโอเคครับผมสำหรับนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับสำหรับใครยังไม่พร้อมรายเดือนนะรายรอบเราก็มีนะกด Thanks หรือขอบคุณใต้คลิปนี้นะเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางนะที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากทุกคลิปไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดี